ลายสวยมากเลยปลากระสง
สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะพี่ๆนะทุกท่านวันนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ถ้ามีเวลานะครับผมจะพาพี่ๆนะทุกท่านเนี่ยอาจจะหาปลาโดยใช้วิธีแบบชาวบ้านโดยใช้ฉมวกหาปลาแทงปลาตามริมคลองเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้น้ำจะแห้งขนาดไหนและเป็นเวลาแห้งเนี่ยมันเป็นเวลาที่แบบว่าพอเหมาะพอสมควรป่ะเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม
เราจะมาทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่ก็คลิปนี้ไม่มีไม่ลากแล้วก็นะท่านผู้ชมหลายท่านที่ดูคลิปเมื่อวานถามกันมาเยอะก็ขอเป็นแบบว่าจบๆกันไปนะครับผมทุกอย่างทำหมดตามข้อทุกอย่างแล้วจบแค่นั้นเลยว่ะครับผม ไปช้าๆอยู่ อุ้ยปลาโอ้ยโดน โอ้ยไปโดน โอ้โห นอนรังเลย
พุ่งเข้าไปข้างใน
พูดเหมือนไหนอะ
เออพุ่งเข้าไปข้างใน
นอนรัง
ข้างในสัน
ปลาตองกายเฮ้ยปลาสลิด
ข้างในข้างในเออ
จับสลิดสลิดสลิด
ใหญ่ปะ
พอได้อยู่ โอ้ไม่โดน นู่นนู่นนู่น แอบตั้งตัวอีกโอ้ยหลุดหลุดหลุด ตัวเล็กสลิดมันไม่ใหญ่อะ แต่สลิดไม่ได้ ติดมือตกไปเยอะเลย ปลาหมอ เก็บไปก่อน
เฮ้ย ใหญ่อยู่ สันเหมือนมันจะนอนหลุมนะที่มันวิ่งขุนคลักอะ
มันถ้าน้ำลงแห้งเลยนะเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าน้ำมันไม่ใสด้วยนะน้ำใสนะแน่นอน ใช่วะ
ใหญ่
สะพานพี่ไปแล้วไปไอตัวเดิมปะหรือไม่ใช่
ไม่รู้ตัวเดิม ไป
ไม่ทันว่าระวังผักบุ้งเขานะ
ไม่ถ้าเจอพุ่งได้พุ่งเลยไม่เป็นไร
ใต้สะพาน
เออนั่นแหละ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันที่ลงแล้ว พุ่ง
ตรงนู้นสวยมากเลยท่านผู้ชมใต้นู้น
พี่โอ๊ต
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้ยได้แล้วตัวแรก ประสงค์เหรอ
ปลาช่อน
โอ้ยแป๊บนึง ดูดิ
ของใหญ่ของใหญ่
ลายสวยมากเลยปลากระสง
ไม่เห็นนึกว่าชะโดที่แรก
อืม
ถ้าเป็นก็เห็นว่าเป็นกระสงไม่เอาหรอก
อือหือ
ไปนะ
วนกลับครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำขึ้นแล้วเรือน้ำขึ้นเยอะเรือเข้าไปลึกไม่ได้นะครับ
ปลาอะไร
เฮ้ย ดู
ทันปะ
ถ่ายไว้
ทันปะ
ไม่ทันพุ่งมาแล้วพี่
พุ่งไปไหนวะ อันนี้คือวนกลับแล้วนะทุกคน
พุ่งมาแถวนี้
วนมันอะวิ่งกลับมานี่
ไม่โดน ช่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามหาผัวผัวหาย
<laughs>
วิ่งเบรก
ปลาชะโดตัวไม่ใหญ่ตัวโลนะ มันไวมากเลย
ไวจริง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มองไม่เห็นมันด้วยแหละ
ไม่ได้มองไม่เห็นแล้วมันไวเกิน
เหมือน
รับ
หัวน้ำขึ้นแล้วก็มองดูตามตลิ่งบางทีปลาช่อนเข้าไปเล่นกินลูกปลา โอ้ยโพงตาลอย่างเงี้ยเมื่อก่อนต้องมีนอนปากรูปลาหนึ่งวันนี้ไม่มีเลย
น่าจะเจอกุ้งบ้างนะ
กุ้งมันอยู่กลางคลองหมดน้ำมันไม่ดี ปลาตะเพียน เนี่ยตัวเริ่มเลย
อะไร
ปลาตะเพียน
นี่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  โอ้โห
ไวเกิน
นี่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 เต็มเลยตะเพียน
ไวมากเลย
ตะเพียนเต็มเลยอ่ะ เต็มเลยนู่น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 สันโดนแม่เลยเมื่อกี้
ฮะ
ตัวนั้นอะ
ไม่โดน หัวน้ำขึ้นเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะเข้าหลุมไหม
นู่นไงนู่นไง เฮ้ยนึกเข้าไปใต้นู่นแล้วตัวนึงนู่นนู่นนู่น
ตัวเล็ก เราจะตัว
นี่หลุมปลานิล ใต้แท่น
นี่นะครับหัวน้ำขึ้นเนี่ยปลานุนเอ้ยปลานินจะเข้าหลุมเมื่อหัวน้ำขึ้นเนี่ยมาลุ้นอีกทีนะครับท่านผู้ชม โดน
ปลาอะไร
หมอ มันนินนะชอบจะอยู่อุ้ยปลาดุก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 เห็นนะเห็นนะ
อืม ว้าวปลานี้ชอบ
นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆ
ปลาดุก
นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆขอดึง
อือหือ อะไรมันนอนเหนือนเลยวะ
ใช่ ถ้ามันไม่ตื่นไฟมันก็นอนอยู่นั้นเลย
มันจะนอนนิ่งเลยอ่ะ
มันหลับอยู่ป่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวว่า
เนี่ยหลับข้างบน
เนี่ยหลับเนี่ยหลับข้างบนหลับถ้าไม่หลับก็ตุกติ๊กตุกติ๊ก
อันเนี้ยหลับจริง
หลับยาวด้วย
ไม่หลับคงจะเห่า <laughs> หลับสนิทเลย
หลับก็ดึงเลย
เหนื่อยเหนื่อย แล้ว
มันชื่อไอ้แมม
อ่ะ
ใช่ป่ะ
เอาไม่รู้
ไอ้แต้มไอ้แมมไอ้แมม
ไม่รู้ดิ
มอมแมมชื่อมอมแมม
พี่เรียกแต้มเยอะชื่ออะไร
ปลาอะไรไม่รู้
อะไรก็ดูอยู่นี่ อะไรวะปลาหมอ
หมอตัวใหญ่
อยู่ป่ะ อือหือ
ไม่อยู่
เฮ้ยมันไปไหนเลยเหรอ โดนเก็ดมาแล้วแหละโดนปะ
โดนเก็บ เอ้า
เฮ้ยได้ไง
จวบแบบดิจิตอลโอ้โห
เอ้า ไม่รอดแล้วแหละ
ต้องตาม
ไม่รอดแล้วแหละ ตักเลย
ตาย
สวิงตักเลย
เอาไว้ก่อน2ตัวแล้วครับ
ตะเพียนสองตัวแล้ว
เอาไว้ก่อนช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ขาดแคลนท่านผู้ชม
พอต้มยำ
เอาต้มยำต้มยำ
เอ้ยพี่อยู่เฉยนะ นี่
โอ้โหถ้าเอาจริงๆเยอะอันนี้แค่พอประมาณพอข้าวพอวันนี้ครับเอาแบบสนุกสนุกพอท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีอะไรมากคือมาลองดูว่า
ไม่น้ำมัน
น้ำมันเป็นไง
ขึ้นแล้วด้วย
น้ำขึ้นแล้วไงใช่ถ้าน้ำไม่ขึ้นน้ำโอเคท่านผู้ชมไปลุ้นกันมันได้กี่ตัววันนี้ <laughs> เอาแบบสนุกสนุกวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเอาครับท่านผู้ชมพอได้กับข้าววันนี้นะครับ ไม่เห็นว่าเป็นปลาสงเนี่ยไม่เอาหรอกครับท่านผู้ชมนี่ตะเพียนขาว2ตัวปลาดุกตัวหนึ่งปลาหมอตัวหนึ่งพรุ่งนี้จะทำกับข้าวต้มยำซะหน่อยนะครับต้มยำปลาสงต้มยำปลาหมอปลาดุกผัดพริกปลาดุกกับปลาหมอผัดพริกแบบนี้แล้วก็ปลาตะเพียนน่าจะทอดกรอบท่านผู้ชมวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเอาแบบสนุกสนุกขำๆผ่อนคลายท่านผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม